พลุโอ่งที่ระเบิดส่งท้ายปีเก่าค่ะ ก็เผาวอดร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท เบื้องต้นคาดการณ์ความเสียหายไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาทค่ะ เมื่อเวลา ยี่สิบ นาฬิกาของเมื่อคืนที่ผ่านมาได้มีการเกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะ ร้านยี่จับ ร้านจำหน่ายสินค้า ยี่สิบ บาท ที่ตั้งอยู่ในตลาดนัดต้นสนไนท์พลาซ่า อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ เพลิงได้ลุกไหม้อย่างรุนแรงเนื่องจากภายในร้านมีสินค้าและวัสดุที่ติดไฟง่ายจำนวนมาก ไฟก็ได้ลุกลามอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีเสียงระเบิดคล้ายพลุเนี่ยเป็นระยะ แม้ว่าจะมีการระดมรถดับเพลิงกว่า สิบ คันมาเข้าควบคุมเพลิงนะคะ แต่ว่าร้านแล้วก็สินค้าภายในถูกเผาวอดทั้งหมด สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุมีวัยรุ่นชายอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี จุดพลุโอ่งที่บริเวณหน้าร้านทำให้ประกายไฟเนี่ยไปติดกับพวงสายรุ้งรวมไปถึงต้นคริสต์มาสที่ปับที่ประดับอยู่หน้าร้านค่ะ ก่อนที่จะลามเข้าไปในร้านแล้วก็เกิดการระเบิดจากพลุและดอกไม้เพลิงภายในร้าน โชคดีที่พนักงาน ห้า คนและลูกค้าหนีออกมาได้ทันไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ นายฉัตรชัยเนตรแขม อปพร อบต.ท่าไม้เขาเล่าให้ฟังบอกว่าพยายามใช้อุปกรณ์ดับเพลิงเบื้องต้น แต่ว่าเปลวไฟรุนแรงเกินควบคุม จึงต้องมีการขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานใกล้เคียง ขณะเดียวกันนายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาครพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ก็ไปลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุการณ์แล้วก็ระบุว่าโชคดีที่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ไม่มีผู้เสียชีวิต แต่พบว่ามีร้านลักลอบจำหน่ายพลุและดอกไม้เพลิงซึ่งผิดกฎหมาย ทางจังหวัดจะมีการสอบสวนเพื่อดำเนินคดีพร้อมกับเน้นย้ำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการจุดพลุหรือดอกไม้เพลิงโดยไม่ได้รับอนุญาต ห้ามยิงปืนขึ้นฟ้าในช่วงปีใหม่เพื่อป้องกันอุบัติเหตุหรืออันตรายต่อชีวิต ทั้งนี้มูลค่าความเสียหายจากเหตุการณ์นี้มีการคาดการไว้นะคะว่าไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ล้านบาท เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะมีการตรวจสอบหาสาเหตุที่ชัดเจนแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่กระทำผิดต่อไปค่ะ
ก็ทำให้ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีเดี๋ยวก็คงต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายนะครับกับผู้ที่ มีการลักลอบนะครับเรื่องของจำหน่ายดอกไม้เพลิงแล้วก็ เรื่องของผู้ต่างๆซึ่งเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับแล้วก็ขออนุญาตฝากกราบเรียน ไปถึงพี่น้องประชาชนนะฮะในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะครับเรื่องของการจุดพลุดอกไม้เพลิงหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็น ขึ้นสู่ท้องฟ้าเนี่ยนะครับต้องขออนุญาตกับท่านนายอำเภอท้องที่นะครับถ้าเป็นการลักลอบจุดแล้วก็ ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยเป็นความผิดตามกฎหมายแล้วก็มีโทษทั้งจำและปรับด้วยนะครับ